สวัสดีครับวัยรุ่นเด็กไทยทุกคนวันนี้ผมนะครับผมพี่ไอ WinRockeR Channel จะพาน้องๆมาแต่งตัวเป็นลูฟี่ในเรื่องวันพีซนั่นเอง วันนี้ผมนำเสนอทั้งหมด สาม เซตด้วยกันผมบอกเลยว่าน้องๆจะต้องมีชอบทั้งหมด หนึ่งใน สาม แน่นอนเลยเริ่มตั้งแต่ลูฟี่หลังเหตุการณ์มารีนฟอร์ดต่อมาเลยนั่นคือลูฟี่ที่เข้าไปอยู่ในเกาะวาโนกุนิมีดาบด้วยนะ แล้วสุดท้ายเลยลูฟี่ที่เป็นเทพนิกานั่นเองก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันผมขอนะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ผมด้วยแล้วกันคลิปนี้ผมขอเพียงแค่สองร้อยไลค์เท่านั้นยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง winrocker นะก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันผมมีคำถามครับผมแต่คุณจะต้องตอบหลังจากดูคลิปนี้จบนะนั่นก็คือน้องๆชอบเซตไหนในสามเซตนี้ครับคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมว่าน้องชอบเซตนี้เพราะอะไรนะครับผมผมอาจจะแจก Robux ด้วยนะอย่าลืมเขียนชื่อมาด้วยนะถ้าพร้อมดูคลิปกันแล้วไปดูกันเลยภูเขาไฟปะทุอีกครั้งที่ลาวาบักกับการเติม Robux ที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมโปรโมชั่นการเติม Robux ที่จุใจแถมปลอดภัยอีกด้วยอีกทั้งรับกด game pass ใน map สุดเดือดอาทิเช่น Blox Fruits King Legacy Shindo Life และอีกเพียบยังไม่พอมี toy code ขายอีกเอาทุกอย่างเลยไปจับจองกันได้เลยที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้ description ข้างล่างเลยนะ I have ซี พี ยู คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have ซี พี ยู เปิดรายการอย่างเป็นทางการ เฮ้ย ทางแก้ว เฮ้ย ทางตุย เฮ้ย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชนเอกอาสว WinRockeR Channel อีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาแต่งตัวเป็นลูฟี่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้แต่งตัวเป็นลูฟี่แค่ภาคเดียวเท่านั้นนะครับผมผมจะแต่งตั้งแต่หลังมารินฟอร์ดแล้วก็ตอนอยู่วาโนแล้วก็ตอนที่กลายเป็นลูฟี่เกียร์ห้าแล้วว่ากลายเป็นเทพเฉยเลยเทพนิกาหรือว่าเทพนิเกอร์ ประมาณนั้นแหละคุณผู้ชมครับผมใครที่เพิ่งมารับชมช่อง winrocker ครั้งแรกนะครับช่องเรามีการแจก Robux ด้วยนะคุณผู้ชมคลิปใหม่นะครับผมลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอนห้าโมงเย็นใครได้เมนแรกรับเลยยี่สิบ Robux ไอแจก Robux เมนแรกนะเฉพาะคลิปวันจันทร์พุธศุกร์นะส่วนคลิปวันอื่นอันนั้นคือแถมนะครับส่วนวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับผมเป็นไลฟ์สดนั่นเองแจก Robux เหมือนกันถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดเนี่ยกดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยจะได้ไม่ต้องพลาดนะอ่ะคุณผู้ชมครับผมคลิปนี้ผมขอสักสองร้อยไลค์แล้วกันนะยังไงช่วยกันกดไลค์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผมถ้าคุณพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยขั้นตอนแรกนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่คุณเข้ามาที่หน้าเว็บ Roblox แล้วนะครับผมให้คุณผู้ชมมาที่ช่อง search ครับพิมพ์ว่า WKC แล้วคุณ search เป็นกลุ่มนะครับผมในกลุ่มนี้นะครับผมคุณผู้ชมนี่เลย WinRocker Family WKC คนอยู่ ห้าหมื่นสองพัน คนนะครับเข้ากลุ่มนี้กันไว้นะคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมไม่ได้เข้าเนี่ยผมไม่สามารถแจก Robux ให้คุณได้นะครับเพราะฉะนั้นเข้ากลุ่มนี้กันไว้ไม่ได้เข้ามาซื้อเสื้อเข้ามาในกลุ่มก็ยังดีนะครับผมคุณผู้ชมเพื่อที่จะได้รับ Robux ฟรีเพื่อจะเล่นกิจกรรมยังไงล่ะหรือว่าถ้าคุณผู้ชมมีเหลือๆสักสอง Robux นะครับผมเข้ามาที่ส่วนของ store ครับเสื้อของผมวางขายหมดเลยนะครับผมคุณผู้ชมเริ่มต้นที่เพียงสอง Robux เท่านั้นใครอยากได้เนี่ยมาจัดกันได้เลยนะครับผมทุกอันเนี่ยประมาณห้า Robux นะครับโดยเฉลี่ยแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยคือสอง Robux ที่เป็น T-shirt นะครับผมส่วนเสื้อธรรมดากับกางเกงธรรมดาเนี่ยเริ่มต้นที่ห้า Robux นะครับผมคุณผู้ชมเพราะว่า Roblox มันตั้งได้ต่ำแค่นั้นนะนะ เอาล่ะแล้วทั้งหมดที่ผมจัดมานะครับผมมีทั้งหมดสามเซตด้วยกันเดี๋ยวหนึ่งในเซตทั้งหมดนะครับผมเทพนิกานะครับผมเคยทำเสื้อของ Luffy เกียร์ห้ามาวางขายด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นเซตอันไหนรอดูกันเลยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับ let's go โอ้โหเป็นไงล่ะมึงลูฟี่ขับเรือยอชต์กูเหลือจะเชื่อจริงๆนะเนี่ยปะโทมากันที่เซตแรกนะครับผมคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าเป็นเซตที่ราคาถูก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 เลยนะครับผมอย่างแรกที่ผมเลือกใช้นะครับผมนั่นคือหน้าจ้านั่นเองนะครับผมราคาสามสิบห้า Robux ครับผมคุณผู้ชมเป็นหน้าแบบ feel แบบกัดฟันนิดนึงเหมือนแบบนักสู้นักสู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปเลยคุณผู้ชมนั่นคือ Monkey D. Luffy One Piece Zero Red เอช ดี นะครับผมจากร้าน เอ็ม จี เอส Diamond Dogs นะครับผมราคาห้า Robux อันนี้คือกางเกงนะครับผมคุณผู้ชมแล้วก็อย่างต่อมาเลยนั่นคือ Monkey D. Luffy One Piece Top นะครับผม Zero Red เอช ดี จากร้าน เอ็ม จี เอส Diamond Dogs เหมือนเดิมเลยนะครับผมราคาห้า Robux ครับผมในส่วนของเสื้อนะแล้วก็อย่างต่อมาเลยนั่นก็คือ Black Spiky Middle Part นะครับผมราคาแปดสิบ Robux ครับคุณผู้ชมเป็นทรงผมที่ดูคล้ายๆกับของลูฟี่เป๊ะๆเลยนะครับผมและที่สำคัญเลยพอใส่ทรงผมนี้กับหมวกที่ผมกำลังใส่อยู่ในตอนนี้มันจะไม่ bug แบบว่าผมทะลุออกมาอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่เป็นนะครับอันนี้แปดสิบ Robux นะและอย่างสุดท้ายครับผมคุณผู้ชมนั่นคือหมวกนั่นเองครับผมหมวกฟางลูฟี่นั่นเองนะครับผมราคาหกสิบ Robux ครับผมคุณผู้ชมอันนี้สวยที่สุดละในบรรดาหมวกฟางที่มีอยู่นะครับผมบอกเลยเซตนี้สวยมากแล้วก็ถูกมากเลยเพราะว่ารวมทั้งหมดที่ผมใช้ไปนะครับผมนั่นคือหนึ่งร้อยแปดสิบห้า Robux นั่นเองใครอยากได้นะครับผมไปจัดกันได้เลยนะครับอันนี้คือเซตแรกนะเซตต่อมาเลยนะครับผมนั่นก็คือลูฟี่ตอนที่เข้าไปในเกาะวานโนกุนี้แรกๆเลยนะครับผมน้องๆเซตนี้นะครับผมมีลูฟี่ไม่ใช้ดาบด้วยแต่ใช้ไม่เป็นนะ <laughs> นะครับผมคุณผู้ชมเซตนี้ครับผมราคาก็ up ขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ผมบอกเลยว่าก็เฟี้ยวอยู่นะครับผมอย่างแรกที่ผมใช้นะครับผมนั่นคือหน้ากาเหมือนเดิมเลยนะครับผมราคาสามสิบห้า Robux ครับผมอย่างแรกนะอย่างต่อมาเลยนั่นคือเสื้อนะครับผมลูฟี่เช่นเดิมเลยนะครับผมคุณผู้ชมราคาห้า Robux นะครับผมจากร้าน Power of Size นะครับผมราคาห้า Robux นะแต่ว่าอันเนี้ยไอ้พวกตามเส้นอะไรอย่างเงี้ยตามเส้นตามตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมมันจะเป็นแบบ พี เอ็น จี นะครับผมหรือว่าพื้นหลังโปร่งแสงนั่นเองเท่ากับว่าคุณจะปรับสีตัวละครของคุณเป็นสีอะไรมันก็จะแสดงอย่างนั้นอยู่นะครับผมเพราะว่านี่คือมัดกล้ามเนื้อนะครับอันนี้ราคาห้า Robux นะครับผมส่วนกางเกงครับผมคุณผู้ชมคือลูฟี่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 นั่นเองราคาสิบ Robux ครับผมคุณผู้ชมจากร้านติ๊กนั่นเองนะครับอย่างต่อมาเลยนั่นคือยังโยชิมิอ่ะอ่านอย่างเงี้ยเหรอวะเออนั่นแหละนะครับผมราคาแปดสิบ Robux ครับผมนั่นก็คือทรงผมนั่นเองสวยมากๆเลยมีไฮไลท์ตรงปลายๆผมด้วยนะครับเป็นสีขาวๆหน่อยหนึ่งนะส่วนอย่างต่อมาเลยนั่นคือโพโพคาตาน่าครับผมดาบธรรมดาเลยครับผมราคาห้าสิบ Robux ครับส่วนอย่างต่อมาเลยนั่นคือ Blade of Glass นั่นเองนะครับผมราคายี่สิบ Robux ครับผมเพราะว่าลูฟี่มันต้องแบบคาบอะไรหน่อยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นรูปลูฟี่ให้ดูเนี่ยแต่ละอันแต่ละอันเลยเนี่ยว่ามันเหมือนแค่ไหนนะครับผมอันนี้นะครับผมราคายี่สิบ Robux ครับผมคุณผู้ชมคุณผู้ชมอะไรวะอย่างต่อมาเลยนั่นคือ Straw Hat นะครับผมราคาหนึ่งร้อย Robux ครับผมเป็นหมวกที่พาดอยู่ข้างหลังนะครับผมคุณผู้ชมเน่เน่เน่เดี๋ยวดูหมวกที่พาดข้างหลังนี่เห็นหมวกที่พาดข้างหลังไหมโคตรเท่เลยอะครับผมแต่ว่า ด้วยร่างกายนะครับผมที่ของผมปรับไว้เป็นอย่างนี้เนี่ยอันนี้เป็นของฟรีเหมือนกันนะครับผมคุณผู้ชมนั่นคือ Roblox นะครับผมจากทาง Roblox เลยเป็น Roblox Man เอ้ย Roblox Boy นะครับผมไปรับกันด้วยนะครับแต่รู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ในตัวของคุณผู้ชมอยู่แล้วมั้งเออนั่นแหละนะครับผมเราใช้ร่างกายนั้นนะครับแต่ว่าหัวเนี่ยเราจะไม่ใส่นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมคุณผู้ชมรวมทั้งสิ้นนะครับผมสามร้อย Robux นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมไปจัดกันได้เลยนะครับผมสำหรับเซตวาโนกุนินะครับโอ้ยดูดิคุณผู้ชมขนาดบินอยู่อย่างเงี้ยยังแบบมองจากข้างหลังยังรู้เลยว่าเท่ดูดิจ๊ะจ๊ะจ๊ะเห็นหน้าแล้วดี และเซตสุดท้ายครับผมคุณผู้ชมล่างที่อยู่วาโนกุนิเหมือนกันเกียร์ห้านะครับผมเทพนิกะนะครับผมเสื้อเลยครับผมอย่างแรกคือเสื้อเลยครับผม WinRockeR Cloud เกียร์ห้า Shirt Fix New นะครับผมอันนี้คือเสื้อจากทาง WinRocker Family เหมือนกันนะครับผมแน่นอนเอกลักษณ์ของเราก็คือชายวัวใช่ไหมชายแบบชายลายวัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่าสาวลายวัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมฉันน่ะคือชายที่จะเป็นราชาฟาร์มวัวให้ได้เลยเสื้อตัวนี้นะครับผมราคาห้า Robux ครับผมคุณผู้ชมมีแผลเป็นเหมือนอะไร Luffy เลยแต่แค่เป็นลายวัวนะครับผมส่วนอย่างต่อมาเลยครับคุณผู้ชมนั่นคือคาว WinRocker เกียร์ห้า Pants นั่นเองนะครับผมราคาห้า Robux เหมือนกันครับผมคุณผู้ชมทั้งเสื้อทั้งเกงเนี่ยผมบอกเลยนะว่าขายดีมากเลยขายได้เป็นพันตัวเลยยังไงคุณผู้ชมก็ไปซื้อมาใส่กันได้เลยนะครับผมส่วนอย่างต่อไปเลยนั่นคือ Smile Face Mask นะครับผมราคาสิบห้า Robux ครับอันนี้คือ Inspiration ผมเชื่อเลยว่ามาจาก One Piece แน่ๆเลยนะครับมาจากหน้า Luffy เป๊ะๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมอันนี้ราคาสิบห้า Robux นะครับใส่แล้วเหมือนเป๊ะอย่างต่อมาเลยนั่นคือ Straw Hat เหมือนเดิมเลยนะครับผมเป็นหมวกฟางที่อยู่ข้างหลังเหมือนเดิมเลยนะครับผมคุณผู้ชมอาจดูหมวกฟางเห็นไหมเห็นหมวกฟางไหมเออเนี่ยเทพนิกะยัดโด ในส่วนของหมวกนะครับผมราคาหนึ่งร้อย Robux นะครับผมคุณผู้ชมและของสุดท้ายนะครับผมราคาห้าสิบ Robux ครับผมนั่นคือ White Rubber Hair นะครับผมเป็นทรงผมเทพนิกะอีกเช่นเดิมเลยนะครับผมคุณผู้ชมเซตนี้ผมบอกเลยว่าถูกมากๆถูกกว่าเซตแรกอีกงงไหมเออราคาทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Robux นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมยังไงนะครับผมถ้าคุณอยากแต่งตามหรือว่าคุณไม่อยากแต่งตามเนี่ยอย่างน้อยไปซื้อเสื้อที่ WinRocker Family ก็ยังดีนะครับผมคุณผู้ชมอันนี้นะก็ประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชมสำหรับเซตที่ผมแต่งมาทั้งหมดเลยเนี่ยคุณชอบอันไหนคุณเม้นบอกข้างล่างนี้ด้วยแล้วกันนะโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันไหมครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันรักทุกคนมากๆนะครับ see you ครับผมจุ๊บมัว เกือบจะอ้วกนี่คุณคุณนั่นแหละผมหมายถึงพวกคุณที่กำลังดูคลิปผมอยู่ตอนนี้ใน Roblox ผมขายแล้วนะมีเสื้อมากมายให้คุณได้เลือกสรรทั้งเสื้อบาสทีเชิ้ตเสื้อที่มีสองชั้นเสื้อสูทที่มีขายทั้งเซ็ตไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อและกางเกงแล้วก็รองเท้าสุดเฟี้ยวที่เป็นสีแดงขาวมีลายเซ็นของผมอยู่ด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณอยากเฟี้ยวเดินไปแบบไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนมองแนะนำเลยครับ WinRocker Family search ในช่องค้นหาของ Roblox พิมพ์ว่า WinRocker Family ลิงก์อยู่ด้านล่างก็มีเช่นเดียวกันสามารถอุดหนุนของผมได้เลยนะครับเป็นการสนับสนุนโดยตรงเลยใครมี Robux เหลือมาซื้อด้วยนะขอบคุณมากครับ